คุณชายจางช่างมีน้ำใจ มาส่งคนของกองคาราวานข้าด้วยตัวเองทุกครั้ง ดังนั้นข้าจึงเตรียมสุราเลือดเอาไว้อวยพรให้คุณชายจางได้กลับมามีชีวิตใหม่
สุราดี หากข้าเดาไม่ผิด น่าจะเป็นสุราดังจากหยางโจวฉงฮวาลู่
สมแล้วที่เป็นบัณฑิตสำนักซิ่วเหวินการชิมสุราก็ชั้นหนึ่ง ดื่มสุราเขียนบทกวีคนรุ่นหลังล้วนเชิดชูคุณชายจางมีความรู้ความสามารถนะ
มิกล้าหรอกต่อให้มีความรู้ความสามารถมาอยู่ต่อหน้าคุณชายเยียนก็เป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งเท่านั้น
เดิมทีก็ไม่คิดจะดึงท่านมาอยู่ในแผนการ แต่ท่านเดินเข้ามาเอง อีกอย่างบนเรือของเหอผู่เนี่ยท่านก็ใช้ไข่มุกบรรณาการมาหลอกล่อข้าเองนะ
คิดไม่ถึงเลยว่าจะถูกคุณชายเยียนหลอกกลับ
แต่ท่านก็ได้รับน้ำตามนุษย์มัจฉาอันล้ำค่าไปอีกทั้งกำไรที่มากที่สุดก็คือได้รู้จักกับตวนอู่ที่ยังเป็น ธิดามุกอยู่
บัญชีสกุลชุยท่านส่งให้ข้าใช่หรือไม่
ข้าไม่ได้ใจดีขนาดนั้นหรอก
แต่ทั้งหมดนี้อยู่ในแผนการของท่าน เมื่อไข่มุกบรรณาการของสกุลชุยถูกทำลาย ท่านก็ใช้งานประชันโครง บีบบังคับให้ชุยสือจิ๋วแข่งขันมนุษย์มัจฉาชิงสมบัติกับท่านแล้วก็ยืมมือสกุลเฝิงซื้อไข่มุกทั้งหมดในกวางโจวจากนั้นก็หลอกใช้พ่อค้าจากหนานไห่หลอกรีดไถเอาเงินทั้งหมดจากชุยสือจิ๋ว อ๋อ แล้วก็ที่นี่แหละ ที่ร่วมมือกับเหรัญยิกเว่ยแสดงละครแกล้งตาย ทำเอาตอนนี้สกุลชุยสิ้นเนื้อประดาตัวคิดจะพลิกสถานการณ์ก็ไร้แรงกำลัง
คุณชายจางช่างฉลาดเสียจริง เห็นแค่นิดหน่อยก็เข้าใจแล้วระมัดระวังรอบคอบ
สู้คุณชายเยียนไม่ได้หรอกที่ทำทุกวิถีทางวางแผนรัดกุม ทั้งหมดนี้ล้วนไม่ใช้ข้าเหตุใดถึงดึงข้าเข้ามาด้วย
คุณชายจางไม่ยินยอมเป็นมีดในมือผู้อื่น เช่นนั้นแล้วก็ต้องมีจุดประสงค์ของท่านเอง
เหตุใดต้องทำลายสกุลชุยให้สิ้นซากด้วย
สกุลชุยไม่สมควรตายเหรอ
ท่านมีความแค้นกับสกุลชุยเหรอ
ความแค้นที่มิอาจอยู่ร่วมโลก ข้าเคยบอกท่านแล้ว สนามการค้าก็เหมือนกับสนามรบไม่ใครก็ใครต้องตาย
ข้าได้แอบส่งบัญชีของสกุลชุยไปยังฉางอันแล้วสกุลชุยต้องพ่ายแพ้แน่นอน ไม่รู้ว่านี่ จะสมปรารถนาของคุณชายเยียนหรือยัง
ข้าเพิ่งมาที่ต้าถัง แผนการใหญ่ยังไม่ได้ดำเนินการจะสมปรารถนาได้อย่างไร
ท่านยังจะทำอะไรอีก
นี่ท่านกำลังเป็นห่วงข้าเหรอหืม <laughs> ข้าทำตามอำเภอใจมาตลอดอยากทำอะไรก็ทำแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คิด
ได้ เช่นนั้นข้าขอถามต่อไปอยากจะไปที่ไหน
เป็นห่วงข้าอย่างนั้นเหรอ อ๋อ ไม่ได้เป็นห่วงข้าแต่เป็นห่วงคนบางคนเท่านั้น
เย็นจือจริงข้าขอเตือน แค้นของท่านอย่าดึงนางเข้าไปเกี่ยวด้วย
ทั้งหมดนี้นางเป็นคนเลือกเอง จากวันนี้ข้าจะขอให้ของขวัญท่านอีกอย่าง ก่อนที่สกุลเยียนจะถูกยึดทรัพย์ขายประมูลมีคนแซ่เย่ไปหาชุยสือจิ๋ว จากนั้นสกุลชุยก็มอบไข่มุกให้เขาปีละสิบเหลี่ยง
คดีไข่มุกบรรณาการยังเกี่ยวพันกับเรื่องอื่นเหรอ
ข้าพูดได้เท่านี้ละ ที่เหลือก็คุณชายจางก็ต้องไปสืบด้วยตัวเองแล้ว
วิซือเหรอ เหตุใดท่านแม่ถึงเก็บของของเขาไว้ หรือว่าเขาจะเป็นพ่อของข้า
สกุลเจิ้งที่หยางโจวรู้เรื่องในกวางโจวหรือยัง
รู้แล้ว เจิ้งจือเหิงคุณชายห้าแห่งสกุลเจิ้งได้ออกเดินทางแล้ว
ร่วมมือและแยกจากเพราะผลประโยชน์ ตอนนั้นสกุลเจิ้งและสกุลชุยก็เป็นเพราะผลประโยชน์ถึงได้ใส่ร้ายสกุลเยียนบัดนี้ก็เป็นเพราะผลประโยชน์พวกเขาเลยเป็นสุนัขกัดกันเอง ก็ดีเหมือนกัน ให้สกุลเจิ้งมาส่งสกุลชุยเป็นครั้งสุดท้ายเถอะ พรุ่งนี้พวกเรา จะออกเดินทางไปเสาโจว
นี่คือเครื่องประดับคล้ายๆกับที่ชุยสือจิ๋วมอบให้สื่อหน้าเวยไม่ใช่เหรอ
นี่คือปิ่นปักผมสกุลหยางแห่งหยางโจวที่ตอนนั้นเป็นที่นิยมในเหล่าราชวงศ์และชนชั้นสูง ลวดลายในตอนนี้ อยู่ในมือสกุลชุยของข้า
ทำไมท่านแม่ถึงมีสมุดภาพของสกุลเยียนแห่งหยางโจวได้ล่ะ ท่านแม่อยู่ที่โรงเลี้ยงมุกสกุลชุย แต่เยียนจือจริงคิดแต่จะโค่นล้มสกุลชุย เช่นนั้นสกุลเยียนแห่งหยางโจวคืออะไรอีกล่ะ ระหว่างพวกเขา เกี่ยวข้องอะไรกัน ทำไมออกเรือแล้วล่ะ ทำไมอยู่ๆก็ออกเดินทางนะ คุณชายจางพี่อูช่วยข้ามาตั้งเยอะ ยังไม่ทันได้บอกลาเลย
เออท่านผู้นำค่อยๆขอรับ
ท่านพ่อ
เก็บของเรียบร้อยแล้วหรือ
เจ้าค่ะ
ออกเดินทาง
ท่านพ่อ ให้ข้าไปเองเถอะ
เรื่องนี้สำคัญมาก พ่อต้องไปด้วยตัวเอง
ท่านพ่อ ท่านพ่อ สุขภาพของท่านจะตรากตรำเดินทางไม่ได้แล้ว ให้ข้าไปเถอะ
สือจิ่วเหนียง เจ้าฉลาด พ่อรู้ตั้งแต่ตอนเจ้าเด็กๆแล้ว แต่อย่างไรเจ้าก็เป็นสตรี มีบางเรื่อง ที่ไม่ควรให้เจ้ามาแบกรับ
แต่ว่าท่านพ่อ สือจิ่วเหนียงเป็นคนของสกุลชุย ครั้งนี้เป็นความผิดของสือจิ่วเหนียง สือจิ่วเหนียงต้องพยายามเต็มที่เพื่อชดใช้
เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าต้องเผชิญหน้ากับอะไร
ฐานอ๋องเคยบอกว่า จะให้ข้าแต่งเข้าจวน บางครั้งเป็นสตรี กลับใช้ประโยชน์ได้ง่ายกว่าจริงๆ
ดี ในเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้ว ก็ไปเถอะ
ท่านพ่อ ลูกไปแล้วนะ ขอบคุณท่านพ่อ
ไม่ใช่ว่าพ่อไม่ยอมรับเจ้า แต่โลกไม่ยอมรับที่เจ้าเป็นเช่นนี้ต่าง
นี่รู้ว่าทำไม เห็นมันแล้วทำให้ข้านึกถึงทาสเก็บไข่มุกคนนั้นข้ากับนางต่างกันตรงไหน ก็แค่พยายามควบคุมชะตาชีวิต ของตัวเองอย่างเต็มที่ในโลกนี้เท่านั้น เพียงแต่ครั้งนี้ ข้าไร้เรี่ยวแรงต่อต้าน ทาสเก็บไข่มุกคนนั้น คิดไม่ถึงว่าข้าจะอิจฉานางอยู่บ้าง
สือจิวเหนียง ท่านจะแต่งเข้าจวนฐานอ๋องจริงๆเหรอ ท่านต้องไปเป็นอนุนะ
สกุลชุยมีภัยพิบัติเช่นนี้ ถ้าหากต้องการให้ฐานอ๋องปกป้อง ก็มีราคาที่ต้องจ่าย ครั้งนี้เกรงว่าคงจะออกมาได้ยากแล้ว
เอ๊ะ เออ นี่มันชุยสือจิ๋วหนิงไม่ใช่หรือ
ท่านนี้คุณชายห้าสกุลเจิ้งเจ้าค่ะ
บังอาจ
ข้าล่วงเกินแล้ว คุณชาย ชุยสือจิ๋ว เจ้าแต่งตัวเช่นนี้ จะแต่งเข้าสกุลเจิ้งของข้าได้อย่างไร
เจ้าคิดว่าข้าอยากแต่งเข้าสกุลเจิ้งของพวกเจ้าหรือเป็นแค่ลูกอนุ ไม่ต้องให้เจ้ามายุ่งด้วยหรอก
ใช่ แต่บัดนี้เกรงว่าไม่ใช่ปัญหาว่าเจ้าอยากหรือไม่อยากหรอกนะสกุลชุยเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้เจ้าจะแต่งเข้าได้หรือไม่ ก็ยังไม่แน่เลย ใช่แล้ว ที่สีเจียว ข้ายังมีเรือนนอกของตัวเองอยู่อีกหลังไม่อย่างนั้น
คนเสเพลท่านสือเจียวของพวกเราจะเป็นอนุได้อย่างไร
เออใช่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 แต่อย่างไร คนที่ข้าจะแต่งงานด้วยก็คือสือจิ่วเหนียงนะ
เจ้าจำเอาไว้ บนโลกนี้ไม่มีสือจิ่วเหนียง เรื่องของสกุลชุยไม่ต้องให้เจ้ามายุ่ง คิดถึงสกุลเจิ้งของพวกเจ้าดีกว่าว่าจะผ่านมรสุมกวางโจวในครั้งนี้ไปได้อย่างไร จะอย่างไรสกุลเจิ้ง ก็ร่วมมือกับซุยหนานอิงเอาไว้เยอะมาก
เรื่องนี้ไม่ต้องให้ข้าที่เป็นลูกอนุไปยุ่งด้วยหรอ ครั้งนี้ข้ามากวางโจวก็แค่มาเที่ยวเล่นตามภูเขาขานที ชื่นชมสาวงาม วันนี้ได้เจอสาวงามสกุลชุยที่นี่ ถือว่าไม่ได้เดินทางเสียเปล่าแล้ว เจียวหลัวหลัวไปเอาสุราฉงฮวาลู่ที่สกุลชุนให้ข้ามา กับองุ่นในห่วยที่ไร้ราคาของข้ามา ข้าจะร่วมดื่มกับสาวงาม
ท่านพี่ ระวังหน่อยนะ
นางจะลงแข่งดูสิ
ระวัง
ท่านพี่
ระวังหน่อย
ทำไมถึงกล้าล่ะเนี่ย อืม อืม นายท่าน เมื่อครู่ข้าได้ยินเซียหมี่บอกว่า ถ้าวันนี้ใครชนะการแข่งขัน อาหารทั้งโต๊ะ จะเป็นของคนคนนั้น
แน่นอน
ถ้าเช่นนั้นข้าจะลองดู แต่ถ้าข้าชนะ อาหารโอชาทั้งโต๊ะนี้ ต้องแบ่งให้ทาสทุกคนนะ อยากกินอยากกิน
ได้
สู้ๆนะ สู้ๆนะ สู้ๆสู้ๆนะตวนอู
เชิญ
ต้องไหวแน่
ความหวังของหมู่บ้านเลยแหละ
เอาเล่มที่จับถนัดมือเลย
ดีเอาเลยเอาเลย
ไม่ไหวหรอกใหญ่ไป
หนักจังเลย
เลือกใหม่เลือกใหม่
เอาแรงที่ไหน
เอาเลยเอาเลย
ไหวไหมอันนี้
สั้นหนึ่งชุ่นอนุภาพก็เพิ่มขึ้นหนึ่งชุ่น
ไหมเนี่ยนางจะไหวไหมจะเป็นยังไงนะ
นั่นเหรอนะ
จะได้กินไหม
เล็กไปหรือเปล่า
ช้าก่อน
อะไรอีกล่ะ
รอเดี๋ยวนะ ไม่ถนัดมือ
เล็กไปบอกแล้วมันเล็กไป
สั้นหน่อย
เช่นนั้นท่านใช้อันนี้ก็แล้วกัน
เลือกไปให้หรือนึกว่าใช้เอง จะไหวเลย
ได้เลย
เปลี่ยนใหม่ดีกว่า
ขอบคุณมากเลย
ท่านพี่ถ้าอยากกินตีนแกะเนื้อกวาง
เร็วนะ
ระวังหน่อยนะ
ระวังด้วย
ท่านพี่ตัวหนูท่านพี่
ตวนอู่ตัวเล็กๆแต่กลับชอบการต่อสู้กล้าหาญมากเลย แต่ว่ากระบวนท่านี่ไม่มีแบบแผนเลยสักนิด
นางเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่เลวแล้ว
ระวัง ระวังหน่อย
เป็นครั้งแรกจริงๆครั้งแรกเลยนะเนี่ย
คราวหน้าเลือกดาบสั้นที่เหมาะมือให้นางสักเล่มตอนนี้นางเหมาะที่จะฝึกการแทงเรียนแบบแผนไม่ทันแล้วแน่นอน
ท่านอยากให้นางเรียนรู้ทุกอย่างเลยนะ
นางอยากจะพึ่งพาตัวเองข้าก็แค่พายเรือตามน้ำเท่านั้น บนโลกนี้มีคนมากมายที่จมปลักในโคลนตมและกลับไม่อยากขยับตัว นาง อยากจะช่วยเหลือตัวเอง ข้าก็เลยช่วยนางหน่อย
ระวังระวังก้อนโจมตี
ระวังระวัง
ข้าไม่ได้กินข้าว ขอบคุณมากที่ออมมือขอบคุณมาก
เก่งมาก
ดีมากเก่งมาก
แพ้ได้ดีมาก
นายท่าน ว่าอย่างไร
ได้ ข้าจะให้พ่อครัวเตรียมให้อีกหน่อย กินให้อร่อยนะ
ขอบคุณนายท่าน เฮ้ยมาเลยมาเลย อ๋อ กินให้หนำเลยนะ
ขอบคุณนะตวนอูได้กินอาหารมากมายครั้งแรกเลยเนี่ย
ตีไม่โดนใช่ไหม
ทางนั้นสวยจังเลย
เจ้าเห็นหรือเปล่า
นั่นสิ
ว้าวไม่เคยรู้สึกได้ถึงทะเลแบบนี้มาก่อนเลย